จะจะจะ โอ้โห ไปไหมกันสั่นเราน็อกไหม โอ้โห ถูเสานิดนึง ถูนิดนึงแล้วลงสระเลยนะ เงียบ มา โอ้ย เปียกหมดแล้วเนี่ยทุกคนนี่ โอ้ พาเจ๊มาเล่นน้ำแต่ตัวเองเปียกนะ ถอยถอย ถอยเลยถอย อาแซงจี้ ลงไปคุณคุณเพื่อน แซงจี้แซงจี้ หมุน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 หาลายหมุนหาลายลง จะจะจะ โอ้โห ไปไหมกันสั่นเราน็อกไหม โอ้โห สดชื่นจริงๆเลยอาบน้ำแต่เช้ามันดีอย่างนี้นี่เองนะครับ อาบน้ำแต่เช้ามันดีอย่างนี้นี่เองนะครับผม ไม่มีอะไรดีขนาดนี้แล้วครับ เออ เออการอาบน้ำแต่เช้ามันมันรู้สึกดีจริงๆนะครับทุกคนครับ โอ้ยตกใจหมดเลย โอ้ยอย่าเพิ่งมาไปเล่นก่อน โอ้เดี๋ยวผมเช็ดกันสั่นก่อนนะ คาดว่า คาดว่ากันสั่นเราน่าจะบรอดนะ คิดไว้นะ เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อนแป๊บนึง เอ๊ะ อ่ะมาแล้ว คิดว่ากันสั่นเราน่าจะไม่รอด พอดีเลยไปเมืองวันนี้ น่าจะต้องถอยกันสั่นใหม่ซะแล้วนะ โอ้ยไม่ได้เตรียมตัวมาอาบน้ำด้วยชุดใหม่ด้วยเนี่ย สนุกจริงๆเลย การที่พาลูกสาวมาอาบน้ำแล้วเราก็อาบด้วยนะครับ เออ ลงไปเลยครับลงไปไปทางโน้นเลยครับ แจงกินเลย อ่ะอ่ะตกใจอะไรตกใจอื้อตัวเองบ่ เปล่า เดี๋ยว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  เออไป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  เอาไปเลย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  จีเลยยังตัวเลยยังตัวเลย อ่า อ่า คุณจะโยกทำไมเลยครับคุณก็ลงไปเล่นน้ำสิครับคุณคุณจะมาสัมผัสผมทำไมครับ อ่ะไม่ได้ยินเสียงผมเหรอ เอาเหรอใช่ป่ะ ทำดีมากเลยลูกสาวนะจ๊ะยังโตยังโต ฮัลโหลฮัลโหล ขอบคุณดาวสิบดวงนะครับจากพี่น้องพนัทนะครับ แล้วหลังเอาสบู่ไฟซ่าแชมพูยาสีฟันมาด้วย อาบพร้อมแจงไปเลยนะครับผม เบื้องมาจะแกงถึงกินยาก่อนไปอ่าโอเคโอเค กินยาก่อน อย่าเอาสายยางมามันจะฟาดโดน เงียบก็ให้ โอ้ยขอบคุณดาวสิบดวงจากปารีครับ ขอบคุณพี่หมวยดาวสิบดวงครับ สวัสดีทุกคนโอ้ ไลน์นี้ให้แจงคุยเยอะกว่าผมเลยนะไลน์นี้นะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ โอ้หาบน้ำเช้าขอบคุณพี่เกจิรนันท์นะครับดาวสิบดวงขอบคุณพี่จิ๊บเจตัวได้ดาวสิบดวงครับ เออลงไปกลับกินน้ำ อ่าก็สามวันนี้นะครับจะมาเช้าๆหน่อยนะครับผม พรุ่งนี้อาจจะเช้ากว่าเดิมเนอะวันนี้ผมผมนั่งเพลินไปหน่อยนะครับ วันนี้นั่งเพลินไปหน่อยนะครับผมทำอะไรนั่น หัดเป่าน้ำบ่ เนื้อหัดเป่าน้ำบ่เจียง ตักแล้วตักเป่าแล้ว เออตักเป่าแล้วตักเป่าไปเลยตักบนเป่าเออเออตักเป่าเออเออตักเป่าอีกตักเป่า ก็สบู่นะพ่อขอบคุณดาวสิบดวงจากแม่เล็กวาสนาแซ่ชิ้นอายุสี่สิบสามปีเกิดวันอังคารเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาจากพัทยาสวัสดีนะครับผมในเช้าเลยนะครับสวัสดีพี่วิสุทธ์ครับผม อ่าเดี๋ยวกำลังผมออกกำลังกายมาแล้วครับผมกับแจงเมื่อเช้านี้เดี๋ยวอยู่ในคลิปนะครับผมถ่ายคลิปไว้ครับ สู้ๆนะครับพี่อังนะครับพี่อังวินัทนะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับผมอ่าตักกูทุกไปเอาไม่ทันละ อ่างอาบน้ำส่วนตัวของจุ๊บแจงถูกต้องนะครับผมโอ้ยดูนั่งโอ้ยดูนั่งสิครับผม ดูนั่งดูนั่ง อ่างส่วนตัวของจุ๊บแจงนะครับที่แม่แม่ เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี จุ๊บแจงทุกท่านนะครับสนับสนุนมานะครับผม นี่ อ่างนี้นะครับทำให้แจงเล่นโดยเฉพาะเลยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวหลังเต็มแล้วยังเนี่ย ไหวครับผมไหวไหวผมไหวผมตื่นเช้านะ โยโฮ ยกขาโชว์หน่อย ยกขาแล้วสูงสูง อ่ะสูงสูงแล้ว อ่ามาดูแจงเล่นน้ำกันนะครับทุกคนนะครับที่ตื่นมารอแต่ตีสี่ผมตื่นตีห้าครึ่งครับแล้วผมก็ไปบอกในไลฟ์สดอยู่นะครับผมกินกาแฟแล้วผมก็นั่งเล่นเพลินไปหน่อยนะครับแล้วก็มาไลฟ์ช้านิดหนึ่ง เออช้างน้อยผมมีความสุขที่สุดในโลกครับ ไปหาทางนู้นก่อน เดี๋ยวถ้าน้ำไม่เต็มเดี๋ยววันนี้เปิดใส่ให้อีกนะครับ ยู อากาศดีมากขอบคุณน้ำหนึ่งร้อยดวงครับจากพี่นิดจันนะครับผม ถ้าอาบน้ำให้พ่อนะครับผม ไปไปแซงกี้ปะ ถอยแซงกี้ ถอยถอยลงไป ลงไปลงไป เสียดายนะครับผมเอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียวผมลืมนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นขอบคุณพี่วิสุทธิ์ดาวสิบดวงครับ อ้ายได้โจ ได้โจ อะ คือตอนเช้านี่ให้แจงเล่นน้ำไปนานๆเลยได้เลยเพราะว่ามันไม่ค่อยร้อนครับไม่เหมือนตอนเย็นเนาะ พรุ่งนี้กินกาแฟมาสวนมือไม่ โน <laughs> วันนี้เช็คดูแล้วครับผม น่าจะขี่มายากอยู่ต้องเดินเอา <laughs> ไม่งั้นจะคุมแจงไม่อยู่นะ <laughs> มาได้วิ่งมาเลยทุกคนโอ้ย วันนี้คือวิ่งข้ามสะพานเปลี่ยนนิสัยมาแล้วก็วิ่งมาสวนเลยนะเบรกไม่อยู่เลย เดินตามแทบไม่ทันนะครับผมอ๋อไปจากรถไปจากรถ โอ้ ตอนแรกก็เดินมาดีๆใกล้จะถึงทางโค้งบักอูร้องครับ บักอูร้องแค่นั้นแหละครับผมโอ้ยทุกคน พอแล้วป่ะอาบน้ำเสร็จแล้วไปหาหนุ่มดีไหมจ๊ะ ไปหาหนุ่มอูดีไหมจ๊ะแล้วจะกินหญ้าไปกินหญ้าจ้าส้มจี้ สีเหลืองๆทางนู้นนะ น่าจะไปหาสีเหลืองๆทางนู้น เอฟ ซี ทางต๊อกต๊อกอดอด อดได้ดูแจงแต่เช้าเลย ครับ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  ครับ อ่า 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 อันนี้ท่อนี้คือซื้อมาสละเลยครับผมยังไม่ได้ใช้นะสละไปก่อนแล้วครับ มา เออ เปียกแล้วเรา พาจุบโอ้ยจะดีเหรอบิวสปริงเกอร์เยอะด้วยบิว บรรยากาศเดิมๆกลับมาแล้วเดี๋ยวเราไปสวนหญ้ากันก็ได้มา เดี๋ยวเรา ยังแน่ยังแน่ตรงไปเลี้ยวซ้าย ตรงไป